วันนี้เราอยู่ที่โครงการ Opal Village ซึ่งเป็นโครงการใหม่อีกเช่นเคย โครงการนี้ก็จะมีทั้งหมด 8 หลัง แล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีเลยทีเดียว
ครับผมเราอยู่ใกล้กับ อ่างชักนอกซึ่งเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของพัทยาก็กำลังตอนนี้เขากำลังปรับปรุงทำเป็นสวนสาธารณะ
อืม
แล้วก็หมู่บ้านใหม่ขึ้นมามากมายเป็นแต่หมู่บ้านหรูคือแบบ high-end นะครับ โซนนี้ก็อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติธาราพัฒนา International School แล้วก็อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิท แล้วขับไปในเมืองใกล้แป๊บเดียวแล้วถ้าเราจะไปหาดแล้วก็สามารถไปหาดจอมเทียนนาจอมเทียนได้ ซึ่งก็สะดวกมากครับ
อืม ถือว่าเป็น location ที่ดีเลยนะสำหรับการอยู่อาศัยด้วยความที่ใกล้โรงเรียนนานาชาติด้วย
ใช่ครับ
บ้านที่เราจะมาดูวันนี้ก็จะมี 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำบนพื้นที่ 142 ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย 825 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 39.9 ล้านบาท อ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูบ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะคะไปเราไปดูกัน
ไป ครับอันนี้ก็ที่จอดรถสามรอบสามหรือสี่คันน่าจะสี่คันได้นะ
4 คันค่ะ
ครับผม
แล้วก็มี EV Charging Station ให้ด้วยที่นี่
อืมครับผม
เป็นลักษณะบ้านที่มีฟังก์ชันที่ทันสมัยมากเลยนะ มีโซลาร์เซลล์ให้ด้วยนะ จริงๆแล้ว
อืมครับผมครับผมชอบอันนี้ที่เขาที่มันดูแบบคนๆหน่อยไหมอ่ะ
อ๋อ อันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสไตล์พ่นแบบ texture
อ๋อสีเขาเนี่ยนะ
เออเป็นไม่ใช่เป็น texture ที่จะแบบหยาบๆหน่อย จะไม่ได้เป็นแบบเรียบๆเหมือนบ้านทั่วไปที่เขาจะทาสีเรียบๆ
อ๋อ
อันนี้เป็นการพ่นเพื่อให้มี texture เลยเป็นลักษณะออกมาแบบนี้
อ๋อครับ
ก็จะเป็นแบบนี้บนแบบกำแพงภายนอกบ้านแล้วก็ตรงฝ้าเพดาน
ก็ดูไม่น่าเบื่อเลยนะแล้วก็มีความ unique อันนี้ผมชอบ
อืม
detail นี้ที่เขาทำ แล้วก็ตรงถนนตรงหมู่บ้านแล้วก็ตรงที่จอดรถของเราอ่ะมันจะเป็นคอนกรีตสแตมป์
ใช่
คือวางอย่างนี้มันจะทำดูให้แบบเรียบหรูมาก
อือหือ
ครับผมแล้วก็ทน
อืมใช่เพราะถ้าใช้กระเบื้องทั่วไปมันจะแตก
จะแตกใช่แล้วก็บางทีก็ นี่แหละจะดูไม่สวยเท่าแบบนี้
อืม
คือหมู่บ้าน high-end นะ
แล้วก็ บ้านหลังนี้ตรงชั้นล่างเนี่ยก็ฝั่งนี้จะมี Pocket Garden สังเกตไหมว่าบ้านเป็นลักษณะหน้ากว้างแบบกว้าง 25 เมตร
อ๋อใช่ครับ
ซึ่งมันจะดูแบบว่าอลังการดูใหญ่มาก
อ๋อใช่ใช่จ
<laughs>
ริงนะ คือกว้างมากเลยตรงนี้ คือหลังนี้ก็จะมีไฮไลท์ค่อนข้างเยอะ คือจะมี rooftop เหมือนกัน rooftop อาจจะยังไม่เสร็จเรียบร้อย
อืม
ครับแต่เราสามารถดูได้ไงว่าวิวอะไรอย่างนี้จะเป็นยังไง
เราไปดู Pocket Garden กันก่อนปะ
ไป แต่เขาตกแต่งสวยนะ มี feel แบบยุโรปนิดนึงด้วย
อืมตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่สามารถแบบมานั่งชิลได้อ่ะตรงนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยเพราะว่าแต่งแบบว่าเป็นแบบ vertical garden หน่อยเนาะ
อืมแล้วดูนี่ที่เขาติดมันไม่ได้ดูแบบน่าเบื่อเรียบๆคือ ดูแบบมีมิติหน่อยนะตรงนี้
อืม ต้นโอลีฟ
ใช่ต้นอลิฟ
ต้นไม้มงคล
ก็นำโชคใช่ไหม
<laughs> ส่วนใหญ่บ้านหรูจะมี ตัวต้น olive ให้
สมัยนี้ที่เราไปดูกันเยอะๆนะเขาจะมีต้น olive ให้ก็อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเพราะว่าอะไรแต่ก็ได้
เราไปเข้าบ้านกันค่ะ
ครับ
ก็จะมี digital door lock ของ Hafele ให้ ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องแล้วก็ fingerprint scan
อืมก็
แล้วก็ card
ครับผม Smart System แล้วเปิดเข้ากัน
ว้าว อลังการมาก
ครับผม กว้างขวางมากนะตรงนี้
Double Volume สูง 7 เมตร คือดูโอ่อ่าแล้วแบบโล่ง ตรงนี้คือแบบสว่างมาก เพราะว่าเป็นกระจกเกือบรอบด้านเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ผ้าม่านนะคะ เป็นแบบ electric curtain คือสามารถเป็นแบบไฟฟ้าใช้รีโมทกดได้
อืม ครับ แล้วผมชอบการตกแต่งเขามากนะที่จะเป็นลายแบบไม้ dark ๆหน่อยแล้วก็มีกระจกติดเล็กๆน้อยๆไฟซ่อนก็ตกแต่งได้สวยมาก
เป็นโทน warm เนาะที่นี่
ใช่
ในเรื่องของ lighting แล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาก็ตัดกันได้สวยดี
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นกระจกบานใหญ่เลยครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรตรงกลางที่มากั้นไว้ก็คือเหมือนเป็นกระจกใหญ่ไปเลย คือทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ถูกนะครับแบบนี้แพง
อืม
แล้วก็ได้รับ feel จริงๆเหมือนเรา นั่งข้างสระว่ายน้ำแต่เราอยู่ในบ้านนั่งตากแอร์ รับแสงธรรมชาติมาเยอะด้วย
<laughs> แต่ชอบโซนโซฟาตรงเนี้ยคือโซฟาใหญ่มาก แล้วตรงนี้ก็สามารถแบบจุคนได้เยอะซึ่งถือว่าดี
อืม
บ้านหลายๆอย่างมีโซฟาเล็กๆเงี้ยไม่พอสมาชิกในบ้านก็นะ
อ๋อใช่บางทีก็ไม่พอแบบรับแขกมาด้วยอันนี้นั่งกันได้ทุกคนสบายฝั่งนี้ก็ที่นั่งทานอาหาร10
ค่ะ
คนเนาะหรือจะมาเพิ่มตรงข้างๆตรงนี้อีกตรงเพราะว่าค่อนข้างกว้างนะ ตรงมุม
ชอบตรงที่มีโทนแบบเขียวมาตัด ก็จะดูแบบว่ามีความเขียวมีความแบบน้ำตาลดูแบบ
อ๋อใช่
ธรรมชาติอะ
เข้ากับเสื้อคนซาร่าเลย <laughs> ก็จริงนะเขาตกแต่งเหมือนแบบเราอยู่กับธรรมชาติคือเป็น feel ไม้แล้วดูมองไปข้างนอกก็จะเป็นสีเดียวกันสีเขียวกับตัวเก้าอี้ตรงนี้
อืม
แล้วก็เป็นพวก feel เห็นเยอะด้วยถ้ามันจากภายนอกบ้าน อันนี้ เป็นกิมมิกเล็กน้อย
เออ
ที่เพิ่มมาด้วย
ชอบนะคือดูสวยอะ <laughs> ดูคลาสสิก
ครับผมแล้วก็เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ด้วย
อืม
ใช่
อ่า
อันนี้ก็ feel เหมือนแบบ corner ทำเครื่องดื่ม
อืมตรงนี้ก็จะมี powder room ให้นะคะเป็น automatic toilet ด้วยค่ะ
อืมก็ขวางเหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ island ขนาดใหญ่ครับ พร้อม induction stove ของ Teka
แล้วตรงนี้มีตัวดูดควันด้วย
นี่ผมกำลังหาอยู่ที่ดูดควัน
<laughs> เป็นดูดควันในตัวของเทก้าเหมือนกัน
อ่า ดูดยังไงนะครับข้างๆเหรอหรือข้างหลัง
จริงๆแล้วก็อันนี้ยังใช้งานไม่ได้
อ๋อยังไม่ได้
ก็คือจะขึ้นมาแล้วก็ ดูดควันเข้า
อ๋อเข้าใจครับโอเค
อืม
เก๋ดีนะอยู่ใน island ด้วย ซึ่งเขาเดินสายมาทุกอย่างแล้วนะใต้ดินมาทำที่หลังไม่ได้แบบนี้
อืม
แล้วก็ตู้เก็บไวน์ฝั่งนี้ ใน island เหมือนกันห้องครัวนี้ก็กว้างขวางดีนะครับเป็นตัวลักษณะ
อืม
L shape มีไมโครเวฟมี oven ตู้เย็น
มันก็เป็นของฮาเซเล่
ของ Hafele ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของครัวไทยที่นี่ก็จะมีห้องแม่บ้านให้ด้วย
อืมอยู่ข้างหลังตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็ถือว่า connecting กันกับห้องแม่บ้านแม่บ้านก็มาทำอาหารตรงนี้
อืม ครับ
จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายกับผู้พักอาศัยภายในตรงนั้นก็จะเป็นโซนซักล้างด้วย
อ๋อ
อืม
โอเคแล้วก็มีแอร์ด้วยนะในห้องครัว
อืม
<laughs> ครับผมอันนี้ก็จะเป็น gas stove สำหรับทำอาหารไทย
ค่ะ กลับเข้ามาตรงนี้ในโซนของชั้นล่างเนี่ยก็จะมีหนึ่งห้องนอน
อืม
ซึ่งจะอยู่ทางด้านนู้นเลย
ครับ โอเคดูห้องนอน
จริงๆเราเข้าได้เราออกไป terrace ได้หลายที่เลยหลายจุดเลยแต่เดี๋ยวเราจะไปดูห้องนอนก่อนดีกว่า
ได้ อ๋อครับ อ่าการตกแต่งแอบแอบน้อยตรงนี้ดูสิ
นี่ดู อันนี้คือที่เก็บขวดไวน์เหรอหรือเก็บขวดเหล้า
เก็บขวดเหล้า
อืมเพราะว่ามันไม่ได้มีอุณหภูมิเนาะ
ไวน์ก็ได้ด้วยเหมือนกันแต่ไม่มีอุณหภูมิอันนี้ก็จะเก็บของทั่วไปแล้วเขาตกแต่งใต้บันได
อืม ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์เนาะ
ก็ใช่ ใช่แล้วก็ดูสวยงามด้วยครับ
อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บรองเท้าให้เขาจะมีตู้เก็บของให้เยอะเลยโอ้นี่เป็นตู้เก็บไฟ
อ๋อ <laughs> ตู้เก็บของอยู่ฝั่งนี้ครับผมก็เก็บพวกหมอนเก็บพวกอะไรอย่างนี้ตรงนี้ได้ครับเป็นที่รวมนะ
อ่า อืม
ว้าวอันนี้ไม่ใช่ master เหรอ
อ่ายังนะแต่ว่าเขาแต่งสวยมากเลยชอบตรงที่เป็นโทน dark ๆแล้วตัดลายไม้โทนแบบ dark ๆหน่อยคือเป็นลายที่ค่อนข้างแบบเหมือน sophisticate หน่อย
อืมใช่ส่วนตัวผมเองก็ชอบเหมือนกันอย่างนี้ คือในพัทยาจะไม่ค่อยมีการตกแต่งแบบนี้นะเขาจะเรียกว่าเหมือนแบบเป็น luxury feel แบบ dark ซึ่งมีแบบความ
อืม
tropical เข้ามานิดนึง
ส่วนใหญ่ก็จะแต่งโทนไม้ที่แบบสีอ่อนกว่านี้อืม
ใช่แบบเหมือนเข้าถึงคนง่ายแต่อันนี้ก็จะเป็น
อืม
feel อีกแบบหนึ่ง
อื
อาจจะ feel แบบนอร์ดิกหรือสแกนดิเนเวียอาจจะชอบเยอะมากแบบนี้
ถ้าเป็นโทนแบบไม้สีอ่อนก็จะแบบออกแนวแบบญี่ปุ่นกันเยอะเหมือนกันนะ
อืมใช่
เห็นบ้านหลายๆหลังที่ทำโทนญี่ปุ่นก็จะทำไม้สีโทนอ่อนๆเป็นน้ำตาลอ่อน
ครับผมแล้วเขาจะชอบใช้แบบ ลายพื้นที่มันดูเรียบๆกว่าอันนี้มันจะมีเหมือนแบบไม้จริง
ๆอืม ลายเป็นลายไม้เหมือนไม้จริงเนาะ
ใช่เพราะว่าลายไม้จริงมันจะมีลายแบบนี้นะมันไม่ใช่แบบเรียบๆ
อืม
ครับผม
ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำใหญ่นะเนี่ย
ใหญ
แล้วก็
่
sink his and her ให้ด้วย
ครับผมชอบโทนสีนี้มาก
อืม
ครับแล้วก็ตัดกับสีขาวกระเบื้องตรงนั้น แล้วก็ shower box ขนาดใหญ่มาก
อาจจะยังไม่เรียบร้อย100%แต่ว่าก็เห็นภาพแล้วแหละว่าเป็นประมาณไหน <laughs> แต่ชอบตรงเนี้ยคือรู้สึกเหมือนเป็นแบบ
ครับผม
arch ก่อนเข้าห้องน้ำ
อืมใช่
<laughs> ทีนี้เราก็มี pool access เหมือนกันสามารถออกตรงนี้ได้
อ่าเราไปดูกันฝั่งนี้ไหม ตรงนี้ก็พิเศษหน่อยหนึ่งเราออกมาแล้วก็เจอลิฟต์ฝั่งซ้ายมือ
อืม
ลิฟต์ซึ่งมีกระจกหันออกไปด้านนอกเราสามารถแบบชมวิวได้ตอนขึ้นไปขึ้นตอนขึ้นลง อันนี้ผมว่าเหมาะกับทำโซนบาร์บีคิวเลยนะคือเขาตั้งโต๊ะนี้มาให้แล้วเราแค่เอาบาร์บีคิวมาตั้ง
แล้วก็สระว่ายน้ำเนี่ยก็จะเป็นขนาด3คูณ9เมตรเป็นระบบเกลือแล้วมีตัว skimmer ให้ในตัวก็คือระบบความสะอาดให้ในตัว
โอ้ก็ดีเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้การตกแต่งเขาก็ทำให้เรียบร้อย
อย่างที่บอกที่นี่ก็จะมีฟังก์ชันที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นตัว Smart Security ซึ่งตัว Smart Security เนี่ยเวลามีใครมาเยี่ยมเยือนบ้านก็จะ กดบ้านเลขที่แล้วก็จะมีวิดีโอคอลไปยังบ้านหลังนั้นแล้วก็สามารถกด accept ให้เขาเข้ามาได้เลยก็ประตูก็ gate ก็จะเปิดอัตโนมัติให้
อืม
แล้วก็ ของตัว Security ที่เนี่ยก็จะ connecting กันกับสถานีตำรวจ ถ้าเกิดเรื่องอะไรก็จะโทรไปที่สถานีตำรวจทันทีเลย
อ๋อก็ safe มากนะครับ
อือฮึ
สะดวกมากด้วย
ก็นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวนี้พวกโครงการใหม่ๆ บางโครงการก็จะใช้ระบบนี้กันแล้ว
แต่ผมก็รู้สึกว่าที่นี่เขาจัดเต็มที่นะ เต็มที่เลยคือเราไม่ได้แค่บ้านหลังใหญ่เราได้แบบ พวกระบบอะไรใหม่ๆเนาะถ้าเรามาซื้อบ้านที่นี่ก็อาจจะต้องเรียนรู้หน่อยอัปเดตหน่อยนะก็
อือฮึ
ว่าต้องใช้งานกันยังไง
ทีนี้เนี่ย จริงๆขึ้นบันไดได้สองทาง ไม่ว่าจะใช้ลิฟต์หรือบันได
อืม ลิฟต์ข้างนอกที่เราผ่านตะกี้นี่เนาะอยู่ตรงข้างห้องนอนตรงนู้นเลย
อ่า อือหือ ที่อยากขึ้นบันไดเพราะว่าจะพูดถึงว่าบันไดเนี่ยจะเป็นหินนำเข้า ก็จะเป็นหินแผ่นใหญ่เหมือนกับตัวอ๋อเราลืมเกริ่นไปเลยตัว
อ๋อ
countertop ของ kitchen อ่ะ
อ๋อ
เขาจะใช้หินแบบแผ่นใหญ่แผ่นหนึ่งเราจะไม่เห็นแบบรอยต่อเลยซึ่งเป็นหินแท้
อ๋อจริงนะอันนั้นผมไม่ได้สังเกตเลยใช่
เป็นหินนำเข้า ส่วนตัวสีบันไดเนี่ยก็จะเป็นสี crystal white เป็นหินแท้เช่นกัน
ครับก็สวยงามมากนะ แล้วก็ติดไฟข้างล่าง <laughs>
แล้วก็นี่ราวบันไดเนี่ย อันเนี้ยที่เป็นกระจกสีชาเนี่ย ก็จะดูเอกลักษณ์เหมือนกันเนาะเข้ากับกำแพงที่เขา built-in มาเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ยคือคุมโทนมากๆเลย
ใช่
แต่ว่าเจ้าของโครงการเขาเล่าให้ฟังว่าแค่ตัวราวเนี่ยกระจกสีชาเนี่ยก็ครึ่งล้านแล้วนะคะ
<laughs> เพราะของพวกนี้เขาไม่ได้ถูกนะแพงมาก
อืม อือฮึ
คือ detail เล็กน้อยที่ทำให้เรา feel เหมือนแบบบ้านเราอลังการ feel แบบ
อืม
feel ดีอยู่ในบ้าน
แล้วเขาทำแค่ตรงจุดบันไดกับตรงราวตรงเนี้ย
อืม
แค่นั้นนะครึ่งล้านค่ะ
ครับ <laughs> ตรงนี้ก็สวยนะเราขึ้นมาแล้วเห็นแบบ
<laughs> อ่าอย่างที่บอกเป็นสีพ่น texture
อืมเหมือนแบบเห็นเล็กๆเอามาต่อกันนะเอามาแบบติดกาว
อืมเราจะไม่ได้แบบเรียบๆที่จะดูแบบเรียบเรียบทั่วไปเหมือนบ้านทั่วไปเนาะ
อ่าใช่ เพราะผมชอบอันนี้ด้วยคือเราขึ้นมาแล้วก็เป็นการตกแต่งให้แบบเน้นเห็น painting อันนี้เลย มีไฟแบบเจาะด้วยสร้างความอลังการ
เราไปดูเราไปดูห้องนอนแรกกันก่อนละกันฝั่งนั้นค่ะ
ฝั่งนู้น
เอ๊ะจริงๆแล้วเป็นห้องนอนที่สองแต่เป็นห้องนอนแรกของชั้นนี้ <laughs> อ่า
อ่า
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ใหญ่เหมือนกันนะเหมือนข้างล่างเลยอันนี้เราก็สามารถเอาโซฟามาตั้งได้อีกแล้วก็
<laughs>
โต๊ะโซฟาเล็กน้อยคือใหญ่แบบนี้ทุกห้องเหรอครับห้องนอนเนี่ย
อืม
ใหญ่
ชอบแบบปลั๊กไฟที่แบบว่าสามารถเสียบได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีแบบว่าหัวเสียบแบบ USB
อืมใช้งานจริง
แล้วก็ Type C ด้วย
ครับ <laughs> ผมชอบการตกแต่งตรงหัวเตียงมากเนี่ย
<laughs> คือไม่ได้แบบดูหรูหราเวอร์อลังการขอบทองแต่ว่าดูแบบค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ sophisticate หน่อยอะ
ใช่
อืม
แล้วเขากล้าตกแต่งนะเพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นสีโทนแบบไม้มืดกว่านี้หน่อย
อืม
สีเข้มกว่านี้อันนี้ก็ มีความ grey สว่างแล้วก็สว่างขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็ balcony ขนาดใหญ่ พร้อมวิวธรรมชาติ
อือหือ
ครับ
ธรรมชาติจริงๆแถวนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นตึกสูงๆเท่าไหร่
ใช่ อันนี้ก็จะมี walk-in closet ขนาดใหญ่ด้วยครับ
อืมเป็นการแยกโซนแบบชัดเจนเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็อ๋อสวยอ่ะ
ก็ไฟในตัวครับเวลาเปิดแล้วก็กระจกบานใหญ่ตรงนี้ดูตัวเองแต่งตัว
<laughs> อืม
ครับอันนี้ก็อ๋ออันนี้จะเป็นกระจกเฉยๆเชื่อมต่อกับ balcony ฝั่งนู้น
แต่ดีที่เขาทำเป็นแบบนี้เพราะว่าเราได้แสงธรรมชาติเข้ามาตรงนี้ก็จะทำให้ดูไม่มืดทึบเลย
ใช่ ดีครับอันนี้ ห้องน้ำพร้อม bathtub ทั้งห้องเนี้ยเทียบกับห้องข้างล่างห้องนี้ใหญ่เลยนะครับ
อือหือ
แล้วข้างล่างก็ใหญ่อยู่แล้ว shower block ขนาดใหญ่ตรงนี้ด้วยแล้วก็สุขภัณฑ์อัตโนมัติ
ของฮาเซเล่
ครับ sink his and her
อืม
ไปดูห้องนอนถัดไปกันครับ
อ่านี่ไงอยู่นี่
โอ้อยู่ฝั่งนี้ครับ <laughs> ห้องแรก
<laughs> อยู่นี่
โซนนี้ก็โซนนั่งเล่นนะตรงนี้ก็เป็นมีพื้นที่เยอะเลย ก็จริงๆถ้าเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมอย่างอื่นก็ทำได้นะตรงนี้ อ่ะ
ห้องนอนที่สาม โอ้ก็อีกโทนหนึ่งเลยเนาะอันนี้จะโทนแบบเทาเลย
ว้าย อืมใช่
แล้วไม่ค่อยลายไม้เท่าไหร่
ครับผม
แล้วก็ดูวิวตรงนั้น
โอ้ก็มองเห็นแบบเราอยู่จุดสูงนะเรามองได้ไปไกลอยู่ตรงนู้นก็เห็นไอ้ stadium ที่อยู่ซอยชัยพฤกษ์
ตรงนี้ดูแบบวิวพระอาทิตย์ตกได้สวยเลยนะพูดถึง
ใช่แล้วก็เราจะเห็นท้องฟ้าเป็นแบบสีม่วงสีชมพูกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือ feel น่าจะดีมาก
ตรงนี้ก็จะเป็น แบบก็ walk-in closet ด้วยเช่นกัน
อ๋อแต่เราสามารถเข้าทางนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ก็แค่เป็นตัวแยกโซน
ชอบความกระเป๋า
อืมเอากลับบ้านด้วยเหรอครับ
<laughs>
<laughs> ต้องซื้อบ้านหลังนี้ก่อนแต่เขาแถมให้
อ่ะแถมให้ด้วยใช่ไหม
<laughs> น่าจะได้นะ
<laughs>
ขอให้ได้ ห้องน้ำใหญ่อีกห้องหนึ่งครับพร้อม bathtub sink his and her แล้วก็ shower box ขนาดใหญ่
อืมโหยมี bathtub ให้ด้วย
ครับผม
ห้องนู้นก็มี
แล้วผมชอบการ
เกือบทุกห้องเลย
แยกโซนดำกับขาว
อืม contrast กันดีเป็นการแยกโซนชัดเจน
ใช่ครับ ตรงนี้ก็รู้สึกโปร่งไปเลยนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ใช้แบบเป็นกระจกเต็มๆอย่างนี้เหมือนกัน
รับแสงธรรมชาติเข้าเต็มๆเลยอะแล้วก็ไม่มีแบบตัวขั้นกลางของกระจกอะ
อืม อืมใช่
ก็จะดูเหมือนเราแบบอยู่กับข้างนอกไปด้วยเนาะ
ครับผม
ห้องนอนที่สี่แล้ว
อาจจะเป็นห้องเด็กก็ได้ ห้องลูกก็จะเป็นสองห้องคล้ายกันฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
อืม
น่าจะขนาดประมาณเท่ากัน
อ่า ก็มีห้องน้ำให้ในตัวก็ฟังก์ชันทั่วไป
ครับผมห้องนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ
เป็นแอร์ฝั่งทั้งหลังเลยนะเนี่ยของไดกิน
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้อ๋อชอบอะถ้าเราออกมาจากห้องนอนอะ เราได้แบบวิวสระว่ายน้ำตรงเนี้ย
ใช่ เป็นกระจกที่เชื่อมต่อกับฝั่งนู้นแล้วที่เป็นแบบ บานเต็มเลยไม่มีอะไรกั้นฝั่งนี้ด้วย คือเป็นแบบเหมือน corner แบบมีกระจกเต็มๆเลยอย่างเงี้ย ก็จะพิเศษหน่อยสำหรับคน ที่อยู่ในห้องนี้เวลาเราออกมาทุกเช้าแล้วชมวิว
อืม อ่ะห้องนอนนี้
ใหญ่ทุกห้องจริง
อ่ะคล้ายๆกับห้องนู้นเนาะ
ครับ
layout
แต่ยังพอวางอะไรได้อีกเยอะดูโซนนี้ก็โล่งเลยเราสามารถเอาเก้าอี้ กับโต๊ะเล็กน้อยมา วางตรงนี้ได้ที่นั่งอ่านหนังสือก็ได้ อันนั้นก็โต๊ะทำงานอันนี้โต๊ะเครื่องแป้ง
อ๋อโอเคมีให้ทั้งสองอย่างเลย
ผมว่าเขาอาจจะเตรียมแบบให้เหมาะกับคน ที่มีลูกด้วย มีที่นั่งทำการบ้านหรือว่าที่นั่งทำงานก็ได้ ทั่วไปเหมือนกันครับห้องน้ำ shower box สุขภัณฑ์ เดี๋ยวเรามี อีกจุดหนึ่งเนาะ ชั้นดาดฟ้า อาจจะยังไม่เสร็จแต่เราลองมาดูได้ว่าเป็นยังไงไป เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ไปดาดฟ้า มีบันไดข้างบ้านที่ขึ้นได้เหมือนกัน สมมุติเรารับแขกมา แขกไม่ต้องเข้าบ้านขึ้นไปชั้นบนได้เลย แต่
โอ้
ถ้าเราอยู่ในบ้านเราก็ใช้ลิฟต์ตามสบายเลยอย่างเงี้ย ขึ้นมาแล้ว โอ
อืม้
อาจจะยังไม่เสร็จเรียบร้อย แต่คือแบบแค่นี้ก็ดูออกนะว่าจะสวย้มาก
โอ วิววิวดีเลย
ใช่ ดูเฟอร์นิเจอร์เขาเตรียมเยอะเลย ตรงนี้ก็มีที่นั่ง
<laughs>
คือเขาทำสำหรับแบบรับแขกมาหลายคนเลยนะ เหมือนเป็นทำปาร์ตี้เลยอะ เนี่ยลองนึกภาพออกดูว่าแบบเวลาเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแบบเฟอร์นิเจอร์เต็ม แล้วก็มีบาร์บีคิวมีที่นั่งในร่ม แล้วก็พวกนี้เขาน่าจะใส่ต้นไม้นะ เห็นเขาเตรียมไว้แล้ว
อืม
แค่ยังไม่เสร็จเรียบร้อย มองภาพออกเลยว่าจะสวยงามมาก แล้วดูวิวครับ
คือ เราเห็นวิวเขียวๆฝั่งนี้ใช่ป่ะแต่เราหันไปทางนู้นน่ะเราเห็นวิวเมืองพัทยา
โอ้ ใช
และเห็นต่รงนั้นสนามกีฬาแล้วก็เป็นพวกคอนโดไกลๆอย่างเงี้ย
ใช่ วันนี้ visibility อาจจะยังไม่ดีมาก
ว้าว
แต่ไม่รู้ว่าเราจะเห็น ทะเลหรือเปล่า หรือเกือบเห็น แต่เราเห็นไปโซนที่เป็นพวกคอนโดตรงหน้าหาดได้เลยนะ
คือถือว่าเป็นวิวที่ดีเลยเราอยู่ในจุดที่สูงด้วย
สวยงามมาก ครับผม ก็ที่ผมบอกทำโซนบาร์บีคิวข้างล่างได้ ก็ ผมว่าไม่ใช่แล้วแหละ นี่ไงเขาเตรียม
มาทำตรงนี้ดีกว่า
<laughs> ใช่ทำตรงนี้ดีกว่า แล้วเขาเตรียมตัวบาร์บีคิวแล้ว
<laughs> อืมโอ้ยถ้าเสร็จนี้สวยเลย
ฝั่งนู้นก็บันไดตรงข้างบ้าน ขึ้นลงได้สำหรับรับแขกเนาะถ้าไม่อยากให้เขาเข้าบ้านครับ ก็ วันนี้ก็ดูกันครบหมดแล้ว เราไปสรุปกันไหม
อ่ะเราก็ดูกันครบหมดแล้ว คิดว่ายังไงบ้านหลังนี้
ก็ผมชอบการตกแต่งมาก แล้วก็ยังไงก็ชอบความใหญ่อยู่แล้ว
อืม
<laughs> ก็คือผมว่าหลังนี้ก็เหมาะกับอยู่เอง ด้วย location แล้วก็ด้วยการทำ layout ของตัวบ้าน
ใช่ชอบที่บ้านเป็นลักษณะหน้ากว้าง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นผมก็ชอบมากเป็น
อืม
unique item เหมือนกัน ที่พัทยาเพราะว่าเป็นบ้านแบบที่การตกแต่งที่ไม่เหมือนที่ไหน แล้วก็ใช้แบบพวกกิมมิคใหม่เยอะมากเหมือนคุณซาร่าบอกเนาะในคลิป ถ้าเป็นบ้านสมัยก่อนก็จะไม่ค่อยมีเลยนะ ขนาดบ้านใหม่ก็จะไม่มีขนาดนี้เหมือนกัน แล้วก็เราอยู่จุดที่ได้ชมวิวแบบสวยมาก เหมือนที่เราเห็นจากชั้นบนดาดฟ้า
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจเลยนะคิดว่าจะเหมาะกับการอยู่อาศัยนะ
ใช่ครับ
ส่วนตัวแล้ว คืออาจจะเจ้าของบ้านอาจจะรู้จักคนเยอะพาคนไปสังสรรค์ตรง rooftop ได้
ครับ
อ่า
ใช่ครับ ถ้าเรามาในลักษณะแบบเหมือนอยาก invest ก็อาจจะเป็นปล่อยเช่าระยะยาว
อืม
สำหรับคนอยู่เอง แล้วก็เราอยู่ใกล้กับ โรงเรียนนานาชาติที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน แล้วก็ค่อนข้างดีเลย
อืม ก็สำหรับราคา 39 ล้านก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มก็จะได้ประมาณนี้เลย
อืม
แต่ถ้าชอบ show house บ้านหลังนี้เลยก็จะขายอยู่ที่ 42 ล้าน
ครับผม แล้วเขาตกแต่งให้เต็มที่นะผมก็ชอบมาก detail เล็กน้อยที่เราเห็นทั่วบ้าน
ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจเลยทีเดียว ถ้าหากชอบบ้านหลังนี้ หรือว่าบ้านอื่นๆในพัทยาสามารถ add ไลน์แล้วก็โทรมาหาพวกเราได้เลยรายละเอียดต่างๆก็อยู่ใน description เช่นเคยสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วย EP หน้าจะพาไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
เราขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ